ว้าว วันนี้ก็มีน้องๆ FC นะคะ ส่งรูปวาด fan art มาให้พี่อ้อมใน Facebook นะคะ รูปแรกนะคะ ส่งมาจากน้องปันปันธนรักษ์ค่ะ ว้าว มีน้องปันปันอยู่ด้วยนะเนี่ย รูปต่อไปนะคะ ส่งมาจากน้องสโรชาเดโชชัยค่ะ จากน้องซินซินนะคะ อ้าว มีแบล็กกี้กับเหมียวซังด้วยนะ รูปต่อไปนะคะ ส่งมาจากน้องยาดาจันทีค่ะ ว้าว พี่อ้อมน่ารักจุงเบย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องๆ รูปวาดน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ แบล็กกี้ วันพักร้อนนี้พี่อ้อมจะพาแบล็กกี้ไปเที่ยวนะ อาเดะพี่อ้อมจะพาแบล็กกี้ไปเที่ยวที่ไหนเหรอฮะเหมียว เอาเถอะน่าเดี๋ยวก็รู้เองละจ้ะ <laughs> ว้าว ที่นี่น่ะเหรอ Rokadia อุ๊ย โทรศัพท์ดัง เพื่อนโทรมาแป๊บนะ ฮัลโหล นี่พวกเธอ ฉันมาถึง Rokadia แล้วนะ แล้วเจอกันนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ นั่นไงเพื่อนๆมาแล้วไฮสวัสดีจ้า เพื่อนๆ เราไปเที่ยวในเมืองกันเถอะ ว้าวฮู้ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ กับด่านที่ชื่อว่า Rokadia กันนะคะ ซึ่งด่านนี้นะคะพี่อ้อมจะมาชวนน้องๆค่ะ เข้าไปเล่นในเมืองของเล่นแสนสนุกเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในเมือง Rokadia กันแล้วนะคะ ว้าว มีร้านไอศครีมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าจะรับไอศครีมรสอะไรดีคะ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ขอดูก่อนนะคะ ว้าว สตรอเบอรี่วานิลา ช็อกโกแลต มิ้นท์ว้าว พี่อ้อมเอาช็อกโกแลตแล้วกันนะคะ อุ้ยบลักกี้ ช็อกโกแลตน่ากินจังเลย อร่อยจุงเบย สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีครับ นี่ น้องๆมานี่เร็ว พี่อ้อมจะพาไปเที่ยวนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นร้านสำหรับเด็กผู้ชายนะคะ ว้าว มีรูปร่างให้เปลี่ยนกับเสื้อผ้าให้เปลี่ยนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเนี่ยอู้ชุดสูททักซิโดก็มีด้วย แล้วก็มีไว้สำหรับเปลี่ยนหน้าตาได้ด้วยนะคะ ว้าว สีผิวก็เปลี่ยนได้นะคะ นี่ไอเทมเครื่องแต่งกายหมวกต่างๆ ว้าว มีชุดของฮีโร่ด้วยนะคะเหมียว นี่เลยพี่อ้อมเลือกเป็นแบทแมนค่ะ ว้าวเท่จุงเบย ใส่ปีกให้แบทแมนหน่อยดีกว่า <laughs> ว้าว แล้วก็ ดวงตาค่ะ นี่ เอาตาแบบนี้แหละเข้มดี <laughs> เห็นแต่ลูกตา <laughs> อ๋อ ได้เวลาที่เราจะไปปราบปรามเราร้ายกันแล้ว ว้าวฮู้เฮ้ย เดี๋ยว เสียงโทรศัพท์ เฮ้ย สงสัยแฟนจะโทรมานะเนี่ย โอ้ สวัสดีจ้าที่รัก ที่รักคะ อย่าลืมไปรับลูกที่ daycare นะคะ โอ้ ผมไปรับมาแล้วล่ะครับที่รัก ไม่ต้องเป็นห่วงลูกนะครับ ค่ะ แล้วเจอกันนะคะที่รัก จุ๊บจุ๊บ โอ้ยชีวิตฮีโร่แบทแมนอย่างเรา จะต้องมาเลี้ยงลูกด้วยนะเนี่ย เอ๊ะอย่าร้องนะลูกอย่าร้องนะเดี๋ยวแม่เขาว่าเอานะลูกโอ้พ่อไม่มีนมให้กินนะลูกนะ หนูหิวนมแม่โอ้อย่าร้องลูก เดี๋ยวพ่อต้องไปปราบเราร้ายอยู่นะลูกเนี่ย อ๋อฮะพี่อ้อมฮะแบทแมนมีลูกกันเหรอฮะ <laughs> ล้อเล่นนะแบล็กกี้ <laughs> มาเลี้ยงน้องกันแล้วว้าวตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านไว้สำหรับเด็กผู้หญิงค่ะ แล้วเพื่อนๆเข้ามากันเลยว้าวมีหน้าตาให้เปลี่ยนเยอะแยะเลยนี่พี่อ้อมเลือกหน้าแบบนี้เบ <laughs> วิแก้มเป็นสีชมพูนะเนี่ยแลบลิ้นด้วยแล้วก็ตรงนี้นะคะไว้สำหรับใส่ฟรุ้งฟริ้งเป็นประกายให้ตัวเรานะคะว้าวมีเปลี่ยนสีผิวด้วยนะคะอุ้ยเป็นกระต่ายน้อยก็ได้ว้าวมีชุดทูพีซด้วยนะเซ็กซี่จุงเบย ว้าวมีแฟชั่นเสื้อผ้ามากมายให้เราเลือกใส่นะคะและพี่อ้อมก็เลือกใส่เป็นชุดนี้ค่ะว้าวหวานแหววฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวไปเลย ว้าวน่ารักจังเลยว้าวพิงกี้น้องก็แต่งตัวน่ารักนะคะเนี่ย ว้าว <laughs> กินไอติมไหม ไม่เอาหรอกฉันมีเรแล้วยำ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 ว้าไอศครีมอร่อยนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะไว้ให้เราซื้อ item ด้วยนะคะอุ๊ยลูกบอล <laughs> หน้าตาเหมือนเจ้ามีฟเลย <laughs> นี่มาซื้อลูกบอลมีฟกันไหมล่ะนี่ไงซื้อเลยไปะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นชายทะเลกันนะ ไปแล้วเพื่อนๆตามฉันมาเลยเดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอไปเที่ยวต่อเองนะนี่อุ้ยเดี๋ยวเรามาว่ายสระว่ายน้ำกันก่อนนะคะบุ๋ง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 อ๋อว่ายน้ำมายังเดาะบอลได้อีกต่างหากนะเนี่ย <laughs> แล้วก็นอนอาบแดดตรงนี้ว้าสบายจุงเบย ว้าวเพื่อนๆมาเล่นสไลเดอร์กันแล้วว้าวฮู้ไปก่อนนะโอ้โหโอ้ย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 หัวทิ่มหัวตำ <laughs> โอ้สนุกจังเลยอะว้าวนี่เพื่อนๆมาดูเร็วนี่ร้านขายสัตว์เลี้ยงนะ มีไดโนเสาร์ด้วยว้าวมีม้าด้วยมีปลานิโม่ด้วยอุ้ยมีสุนัขด้วยนะว้าวเฮ้ฉันจะเลือกตัวไหนดีนะ เดี๋ยวจะต้องเลือกม้าดีกว่านะเนี่ยเฮ้ยหน้าตาเหมือนยูนิคอร์นเลยนะเนี่ย ว้าวมีให้ฟรีด้วยนะ นี่เพื่อนๆไปดูข้างบนกันเถอะชั้น2มีตุ๊กตาอะไรมั่งว้าวมีหมีแพนด้าด้วยนะ อู้มีเฟรดดี้ด้วยนะเนี่ยว้าวแล้วตรงนี้นะคะเราจะต้องใช้ Robux ซื้อค่ะ น่ารักจุงเบยว้าวมี item ตุ๊กตาสัตว์เลี้ยงให้เลือกเล่นด้วยนะเนี่ย อ๋อฉันชอบอันเนี้ยฉันก็ชอบไดโนเสาร์อ่ะ เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเที่ยวทะเลกันดีกว่านะ ว้าวดอกบอลไปด้วยมาแล้วเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วฉันตามเธอมาแล้วนี่เรามาเล่นลูกบอลกันดีกว่าโอ้ทะเลแสนงามฟ้าที่ครามสดใส มองเห็นเรือใบแล่นอยู่ในทะเล <laughs> มาแล้วฉันจะส่งบอลแล้วนะรับให้ดีนะว้าวแบล็กกี้อากาศดีจังเลยนะเนี่ย <laughs> มากายบริหารกันหน่อยดีกว่าว้าวพี่อ้ามฮะหัวหลุดละฮะ <laughs> ว้าวตรงนี้นะคะก็จะมีสไลเดอร์ให้เราได้เล่นกันค่ะ อู้ น่าเล่นจุงเบยไปเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าว้าวเลือกสไลเดอร์สีเหลืองนี่แหละโอ้อ้อมแอมตามฉันมาเลยว้าวเอาล่ะฉันกระโดดตามเธอไปเลยนะวู้วู้ว้าววู้โอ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 ้ตีลังกาไงเงิบว้าวฮู้ โอ้โหสนุกจังเลยหุยน้ำไหลเย็นจังเลยนะเนี่ย ว้าวมีเบอร์เกอร์คิงกับพิซซ่าด้วยนะ จะสั่งอะไรกินดีนะวิหิวน้ำจังเลยอ่ะขอโค้ก กระป๋องนึงก็แล้วกันนะนี่ซื้อเลย ขอชิมเลยนะว้าชื่นใจ โค้กสดชื่น <laughs> โอ้น้ำกระดูกพรุนนะคะ <laughs> ว้าวต่อไปนะคะเป็นร้านของทำผมเสริมสวยค่ะว้าวมีให้เลือกทำสีผมไหมนะคะ <laughs> แต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้นะแล้วก็นี่ค่ะเครื่องอบผิวนะคะว้าวอบให้เป็นสีแทนได้ด้วยนะ <laughs> มีไว้เก๋ๆอู้ และนี่ก็ร้านสเก็ตค่ะว้าวเพื่อนๆตามมานี่เลยมาเล่นสเก็ตกัน ว้าวดูสิมีสเก็ตให้เลือกหลากหลายสีนะนี่ฉันเลือกสีชมพูนะมาแล้วเพื่อนๆมาเล่นสเก็ตกันว้าว <laughs> มาเลยมาเลย มาสนุกกันเร็วนี่ทางนี้ทางนี้ นี่อ๋อ speed เป็นอยู่ตรงนี้ว้าว ว้าวโอ้สเก็ตลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะเนี่ยว้าวตรงกลางมีไว้เต้นได้ด้วย อ๋อหอยอย่างนี้เราจะต้องมา dance กันแล้วโยโยโย ว้าวเฮ้ย โอ้ยสนุกจังเลยว้าวดูสิมีท่าเต้นหลากหลายให้เราเลือกเลยนะเนี่ย ว้าวโอ้ยโชว์ท่ายากเลยนะคะเหมียวโอ้แบล็กกี้มีท่ายากหลายท่าเลยนะนี่โอ้โห โอ้ยหัวหม่งพื้นได้ด้วย <laughs> ว้าวโอ้โหนี่คอหลุดด้วยนะ <laughs> ติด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 ว้าวอู้มีป๊อปคอร์นให้เรากินด้วยนะนี่ซื้อป๊อปคอร์นกินเลย หิวจุงเลยโอ้โหยกทั้งถังเลยนะเนี่ย <laughs> ว้าวแล้วตรงนี้นะคะก็มีเครื่องบินนะคะไว้ให้เราเลือกขับได้ค่ะมาแล้วเพื่อนๆมาขับเครื่องบินกัน นี่เลยเดี๋ยวเราจะปีนเข้าไปก่อนนะคะ ว้าวไหนเข้าไปดูข้างในหน่อยสิว้าวว้าวเปลี่ยนเป็นชุดนักบินก่อนนะคะนี่เลยค่ะแล้วเขาจะให้เราไปซื้อ license ของนักบินนะคะ นี่เดี๋ยวเราเลือกซื้อบัตร license ของนักบินก่อนนะว้าว35 บาทจัดไปอย่าให้เสีย นี่เลยได้มาแล้วว้าวมาแล้วเพื่อนๆตามมาเลยฉันจะพาพวกเธอไปขับเครื่องบินกันนะ นี่เลยมาแล้วเครื่องบินว้าวไปเลย เตรียมตัวไปบินกันมาเดี๋ยวฉันขับเองมาเลยมาเร็วๆมาเฮ้ยเขาให้นั่งกันแค่2 คนนะเนี่ยทำยังไงดีอ่ะเครื่องบินมันหนักเกินอ่ะน้ำหนักเกิน <laughs> ใครรู้ตัวว่าอ้วนลงไปเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะหาฉันนั่งด้วยสิอ๋อขอผมก็นั่งด้วยนะครับ ไม่ต้องแย่งกันนั่งได้แค่2 คนไปแล้วว้าว เตรียมตัวไว้หาหม่งโลก <laughs> ออกไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ว้าวไปยังไงบ้างเพื่อนฮ่า นี่ไงโอ้โหยพี่อ้อมฮะทำประกันชีวิตหรือยังฮะเหมียว <laughs> ทำไปแล้วลักกี้อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะ มาแล้วมาแล้วว้าว โอ้โหนิ่มมากเลย <laughs> ลงจอดสู่สวัสดิภาพ <laughs> เตรียมตัวหัวมง <laughs> ว้าวอ้าว ผู้โดยสารหล่น <laughs> ว้าวสนุกจึงเบยนะเนี่ย หิวไอศครีมอีกแล้วอ่ะหาแล้วเพื่อนๆนี่ฉันจะพาเธอไปดูอีกฝั่งนึงนะนี่มีบ้านต้นไม้ด้วยนะ ราคาไม่แพงด้วยนะไปขึ้นไปดูกันนี่เลย บ้านต้นไม้10 บาทเองจัดไปอย่าให้เสียว้าวดูสิมีตู้เย็นด้วยนะแล้วก็มีที่นั่งไว้สำหรับดูวิวทิวทัศน์ด้วยนะ เป็นยังไงบ้างอ๋อฉันว่าบรรยากาศดีนะอ้อมแอมเนี่ยโอโซนดีนะเนี่ยอากาศบริสุทธิ์ด้วยเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆหมดเลย นี่เราขึ้นไปดูอีกชั้นนึงนะเป็นห้องนอนนะมีทีวีด้วย ขอนอนพักแป๊บนะปวดหลังมากๆเลยเนี่ยนั่งอยู่หน้าคอมนานหลายชั่วโมงแล้ว ว้าวชั้นบนสุดมีอะไรนะว้าวว่าไงอัธพงษ์คุง อ๋อมานั่งพักอยู่ตรงนี้เหรออ้อมแอมนี่ฉันมาดูวิวข้างบนน่ะ อ๋อวิวสวยจังเลยนะเนี่ยนี่พวกเธอฉันจะพาพวกเธอไปนั่งรถรางกันนะมาเลยมาเดี๋ยวฉันขับเองเกาะแน่นๆนะน้องนะไปแล้ว <laughs> ว้าวว้าวทำรูปร่างเหมือนจรวดเลยนะคะเนี่ยวู้ ว้าวบรรยากาศดีจังเลยเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆเลยนะเนี่ย ว้าว คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะจ๊ะเด็กๆเอา <laughs> นี่คนนั้นก็กินไม่หยุดเลย <laughs> คนนี้ก็ถือกระเป๋าเดินทางด้วย ว้าวเกาะแน่นๆนะ นี่อย่าลืมดูวิวทิวทัศน์รอบๆด้วยนะ ฉันน่ะวิวมันสวยมากเลยนะ ใช่แล้วนี่เราไปขับรถเล่นกันเถอะนะมา ไปกันแล้วไปกันเลยว้าฮู้ อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับเหมียว โอ้พี่อ้อมอย่าดิฟรถสิครับโอ้โหรถมันบังคับยากเหมือนกันนะเนี่ยบลักกี้ว้าวถึงสถานีตำรวจแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างว้าวดูสิมีชุดให้เปลี่ยนเป็นตำรวจด้วยนะคะ วู้น่าสนใจ ว้าวตอนนี้เราก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว <laughs> อุ๊ยมีห้องขังด้วยอ่ะ <laughs> ขอไปดูหน่อยนะ ว้าว <laughs> แอบปิดประตู <laughs> โอ้ยอย่าขังผมครับเปิดด้วยเปิดด้วย <laughs> โอ้ออกมาแล้ว <laughs> นี่เข้าไปทำอะไรในนั้น <laughs> ออกมา ไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะ Mayday Mayday เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่แล้วนะคะไปกันแล้วว้าวฮู้ ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับโอ้โห <laughs> ชนชน ตีลังกาโอ้ยพอพอพออาชีพนี้พอก่อน <laughs> ท่าทางจะไปไม่รอด <laughs> ลงมาลงมาเร็ว <laughs> ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า ว้าวอ๋อ ไม้กระโดด มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเล่นเร็ว <laughs> โอ๊ยทำไมมันไม่ลงอ่ะ <laughs> น้ำหนักตัวใครเยอะเนี่ย <laughs> ไอ้ลดน้ำหนักด่วนแล้ว <laughs> มันไม่ลงอ่ะดูดิ <laughs> เอาหัวทิ่ม <laughs> ว้าวนี่อัธพงษ์คุงเธอไปช้อปปิ้งที่ไหนมาอ๋อนี่ฉันซื้อของมาเยอะแยะกลับบ้านนะเนี่ยโอ้โหจัดเต็ม <laughs> เดี๋ยวเราลองมาดูข้างบนกันดีกว่านะคะมีเครื่องเล่นนะคะหอคอยกระโดดด้วย ว้าวเดี๋ยวเราลองมาดูข้างบนกันดีกว่านะคะมีเครื่องเล่นกระโดดหอด้วยนะคะไปกันเลยฮึบพับฮึบพับฮึบพับนี่มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะ ฮ่าตั้งไว้เก๋ๆ นี่เลยค่ะเครื่องเล่นกระโดดหอ ฮ่าจับแน่นๆนะไปแล้วว้าฮู้ ตามมาเลยนะเพื่อนๆฮ่าฉันนำหน้าไปก่อนนะเย้ถึงแล้ว <laughs> โอ้ดิข้างล่างมีน้ำแข็งด้วยนะว้าวลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไงบ้างความรู้สึกอ๋อหวาดเสียวดีจังเลย <laughs> ว้าวโอ้โหลื่นลื่นฮ่าโอ้โห ลื่นเหมือนกันก้นจำเบ้าเลย <laughs> ว้าวตรงนี้นะคะก็จะมีเครื่องเล่นไอเทมขายพวกสเก็ตนะคะสเก็ตบอร์ดแล้วก็จักรยานค่ะ ว้าวโอ้โหขอซื้อจักรยานหน่อยนะ ไปแบล็กกี้ไปแว้นกันได้เลยฮะเหมียว จับแน่นๆนะแบล็กกี้ไปแล้วว้าวฮู้ โอ้โห <laughs> ชีวิตจริงนี่มีหัวร้างข้างแตกกันบ้างนะคะนี่ นี่เลย drift ล้อ <laughs> รู้สึกว่าจักรยานกับนิ้วเมาส์เนี่ยมันไม่ไปสัมพันธ์กันเลยนะเนี่ย <laughs> เอาแล้วฮึบ ฮ่า นี่ดูฉันแว้นก่อนนี่จักรยานผาดโผนนี่ <laughs> ชีวิตจริงอย่าทำอย่างนี้นะคะ อันตรายมากๆเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวเรามา dancing กันดีกว่า ติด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 โอ้โห อันนี้เต้นเป็นอยู่ท่าเดียวใช่ไหมเนี่ย มันในอารมณ์กันมากเลย ว้าว เรามาถึงร้านขายของเล่น item อีกร้านนึงแล้วค่ะ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะ มีไอศครีมเหาะได้ด้วย ว้าว มอเตอร์ไซค์โอ้มีลูกโป่งด้วยนะ ว้าว อันนี้น่าสนใจซื้อเลยดีกว่า ว้าว บอลลูน120 บาทเองอะว้าว เราไปเล่นข้างนอกกันดีกว่านะแบล็กกี้ ว้าวฮู้ยาฮู้ ว้าว พี่อ้อม500ได้ด้วยฮะเหมียว โอ้แบล็กกี้สนุกจังเลย <laughs> ย่นระยะทางไปได้เยอะเลยเนี่ย ไม่เมื่อยขาเลย <laughs> ว้าวฮู้ เราไปเล่นอย่างอื่นกันต่อดีกว่านะคะ โอ้ นั่นไง Fun House ว้าวแบล็กกี้เรามาถึงบ้าน Fun House กันแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ว้าวอุ้ยดูสิ ว้าว นี่พี่อ้อมจะ stride ให้ดูนะ นี่โบลิ่ง โอ้โหย yes เกือบจะ stride แล้วนะเนี่ย <laughs> ขาดไปนิดเดียวอ๋อมีม้ากระโดดด้วยนะเนี่ย อ๋อยี่ห้ากวับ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  อ๋อมีเรือด้วยโอ้ขับเรือกันดีกว่า หวัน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  ว้าว น่ารักจุงเบย ว้าว มอเตอร์ไซค์ทรอน โอ้โห มันในอารมณ์มาก มีเกม Minecraft ให้เล่นด้วยนะเนี่ย มี creeper ด้วย มี Zombie ด้วย ว้าว และนี่ก็คือ เครื่องเล่นเทมโบรีนกระโดดสูง ว้าวฮู้ ยาฮู ว้าว นี่ร้านขายมอเตอร์ไซค์นี่นะ อู้ขอสักคันนึงนะเนี่ย ไปแว้น <laughs> นี่เลย คันนี้ดีกว่า ว้าว แบล็กกี้ ไปแว้นกันอีกรอบนะ ไปกันเลย ได้เลยฮะเหมียวอ๋อพี่อ้อมเติมน้ำมันแล้วหรอครับ เติมแล้วเต็มถังเลยฮ่าพร้อมที่จะไปเล่นกันเลย ว้าวว้าวฮู้ปุ้นปุ้นปุ้น เดินหน้าเต็มกำลัง ว้าวฮู้ ว้าว ร้านนี้นะคะก็เป็นร้าน daycare ค่ะ เราก็จะสามารถนะคะ เปลี่ยนรูปร่างให้เป็นเด็กทารกเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายก็ได้นะคะ น่ารักจุงเบย <laughs> ขอเล่นด้วยคนนะ ว้าว เด็กๆนอนหลับกันเลยนะคะเนี่ยโอ้ ห้ามเสียงดังนะเดี๋ยวเด็กๆตื่น นี่เลย เรามาซื้อ baby girl ดีกว่านะคะ นี่ เอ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 อย่าร้องนะจ๊ะเด็กน้อย เดี๋ยวพี่อ้อมพาไปเดินเล่นนะ อู้ดูสิหลับปุ๋ยเลย น่ารักจังเลยนะเนี่ย <laughs> ว้าว มีหมี teddy bear ให้ซื้อด้วย นะ
Will you be my friend?
มา I love you I love you <laughs> น่ารักจัง
Will you be my friend?
เลย พี่อ้อมชอบมากๆเลยเนี่ยหมี
I love you.
teddy bear เนี่ย
I love spending time with you.
ว้าว น่ารักเลยนะคะเหมียว <laughs> อ้าวเจ้าเด็กน้อยสวัสดีจ้า
I love you. Let's be friends.
ว้า
I need a hug.
ว รู้สึกว่าเราจะหิวนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่า ว้าว สตาร์บัค โอ้ดูสิมี MacBook ขายนะเนี่ย ว้าวอ๋อ มีเค้กขายด้วยนะ อุ้ยขนม สวัสดีค่ะคุณลูกค้า จะรับอะไรดีคะ ขอเค้กชิ้นหนึ่งนะคะ ว้าว อุ้ยลักกี้ เค้กชิ้นเบ้อเร่อเลยอะยำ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 โออิชิมากๆเลยโอ้ย yummy ฮะฮะแม่จ๋าแม่จ๋า นี่เจ้าหนูน้อย ฉันไม่ใช่แม่เธอหรอกนะ <laughs> กินเค้กไหมล่ะ เอาเปล่า <laughs> ว้าว กาแฟสตาร์บัค ว้า ว้าชื่นใจโอ้ยคอกาแฟ <laughs> มานั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะ เฮ้ยแบล็กกี้ เราก็เล่นกันมาทั้งวันจนเหน็ดเหนื่อยแล้วนะเนี่ยได้เวลาที่เราจะไปนอนหลับพักผ่อนกันแล้วนะ ใช่ละฮะ เหมียว แบล็กกี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย เดินมาทั้งวันแล้ว เหมียว ว้าวเดี๋ยวเราไปนอนพักกันนะ เย้ เอาละค่ะน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะ เตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย